สวัสดีค่ะทุกคน vlog อยู่ตลาดอินโดกันค่ะ ก็เดินไปเลยนะคะทุกคน อันนี้น้องกับแม่เขานะ
เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ
อ่าแล้วก็เดินนะคะ แล้วก็เดินช้ามากค่ะทุกคน เพราะยังไม่มีร้านที่ถูกใจ อันนี้น้องกับแม่เขานะคะทุกคน แล้วเราก็เดินช่ำๆแล้วก็ข้ามรถจักรยานแล้วก็เดินนะคะทุกคน แล้วก็หาร้านขนม แล้วก็อะไรก็ไม่รู้มึงอะไรก็ไม่รู้นะคะทุกคน แล้วเราก็เดิน ไปหาร้านขนมกันค่ะ อันนี้แม่กับน้องเขานะคะทุกคน แล้วก็เขา อันนี้กางเกงนะคะยายมาดูกางเกงค่ะ อันนี้กำไรนะคะทุกคนเขาซื้อกำไรด้วยก็เลยหมุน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 เลือกดูนะคะ ทุกคน อันนี้เขาเองว่าจะซื้อกำไรซะหน่อย แล้วก็มาเจอร้านขนมนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้น้องเขาแวะนะ
เขาแวะเองค่ะทุกคน วันนี้คุณแม่ให้มาหนึ่งร้อยบาท ดูกันว่าเราจะใช้ไปกี่บาท อี
ขนมเยอะมากค่ะทุกคน แล้วก็ส่องฉายๆไปขนมโคตรเยอะ อันนี้น้องเขาอีกนะคะทุกคนก็เลือกขนมไม่ได้เพราะขนมเยอะมาก ส่วนเขาก็กำลังเลือกดูนะคะทุกคน ก็เลือกเลยนะคะ แล้วก็เลือกไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน กว่าจะออกจากร้านนี้ได้ตั้งนานนะคะทุกคน
แล้วน้องไปเห็นขนมที่เป็นไม้